เคยไหม เวลาชีวิตเรามันว่างเปล่า จนรู้สึกว่าไม่เหลืออะไร ทั้งๆที่รอบตัวก็มีของเต็มบ้าน คนก็ยังอยู่ใกล้ๆ แต่ในใจกลับโล่งว่าง ว่างจนหนาว ลุงคนหนึ่งนั่งอยู่เงียบๆหน้าโรงพยาบาล มือเขาถือถุงข้าวกล่องที่ยังไม่แกะ ตรงหน้ามีชามเปล่าใบหนึ่งวางอยู่ ลุงไม่ขอเงิน ไม่ยื่นมือ ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เขานั่งอยู่อย่างนั้น นานมาก นานจนคนแถวนั้นเริ่มจำได้ว่า ชายชรากับชามเปล่า คือภาพประจำหน้าร้านขายน้ำ มีเด็กนักเรียนบางคนเคยแอบถามว่า ลุงรอใครเหรอ ลุงไม่ตอบ เขาแค่ยิ้ม แล้วมองลงไปที่ชาม วันนั้นผมก็แค่มาซื้อน้ำข้างทางเหมือนทุกวัน แต่ไม่รู้ทำไม จู่ๆผมก็นั่งลงข้างเขา แล้วถามออกไปเบาๆ ลุง ชามเปล่านั่นคืออะไรเหรอครับ เขาหันมามองผม ยิ้มบาง แล้วตอบว่า ของสำคัญที่สุดในชีวิตลุง มันอยู่ในนั้นแหละ ผมมองตามลงไป แต่มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แต่รอยยิ้มนั้น กลับเต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่าง ที่ผมยังไม่เข้าใจ แล้ววันนั้นเองที่ผมเริ่มสงสัยว่า ชามเปล่าของชายชรา มันสำคัญยังไง แล้วทำไมแค่ชามว่างๆ มันถึงทำให้คนคนหนึ่งดูสงบได้ขนาดนั้น ผมไม่รู้จักลุงคนนั้นหรอก แต่หลังจากวันนั้นผมก็เริ่มถามคนแถวนั้น คนหนึ่งบอกว่าลุงชื่อพิน เคยมีร้านข้าวต้มอยู่ท้ายซอย อีกคนบอกว่าเคยเห็นลุงอยู่กับหลานสาวตัวเล็กๆ น่ารักมาก ยิ่งฟังผมก็ยิ่งอยากรู้ ลุงพินเคยมีชีวิตที่เต็มกว่านี้หรอ ใช่ครับ ลุงพินเคยมีร้านเล็กๆ เปิดทุกเช้า คนแถวนั้นบอกว่าข้าวต้มของลุงไม่เคยขายแพง เติมให้ฟรีด้วยซ้ำ ถ้าเห็นว่าใครมากับแม่ที่เพิ่งคลอด หรือเด็กที่หิวจัด เขาไม่ได้รวย แต่เขาให้ แกเป็นคนพูดน้อย แต่ใจใหญ่ ป้าเจ้าของร้านผักพูดพร้อมยิ้ม แล้วผมก็ได้รู้ว่า ลุงพินไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดไป เขาเคยมีครอบครัว เมียลุงเสียไปก่อนจากโรคหัวใจ เหลือแค่หลานสาวที่พ่อแม่เขาทิ้งไว้ ลุงเลี้ยงดูหลานมาแต่เล็ก ไม่ได้ให้ของเล่นแพงๆ แต่ให้เวลา ให้ความรัก เห็นลุงหิ้วข้าวกล่องไปส่งหลานที่โรงเรียนทุกวันเลยนะ เด็กปั๊มคนหนึ่งเล่า แล้ววันหนึ่ง หลานก็โต โตพอที่จะเลือกทางของตัวเอง และเหมือนใครหลายคน ทางที่เธอเลือกมันไกลจากซอยเล็กๆ ที่มีร้านข้าวต้ม ลุงพินไม่ว่าอะไร เขาแค่เก็บร้านแล้วหิ้วข้าวกล่องกลับมาคนเดียว จากนั้นร้านก็ไม่เปิดอีกเลย เขาหายไปจากสายตาคนแถวนั้นนานเป็นปี ก่อนจะกลับมาพร้อมกับชามเปล่าใบหนึ่ง และนิสัยเดิมๆคือ ไม่พูดเยอะ ไม่ขออะไร แค่นั่งอยู่ตรงมุมเดิมหน้าโรงพยาบาล ไม่มีใครรู้ว่าเขานั่งรออะไร หรือเขาแค่มานั่งเฉยๆ แต่ที่แน่ๆ ในใจผมเริ่มอยากรู้มากขึ้นทุกทีว่า ชามเปล่านั้นมันสำคัญยังไงกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคำว่าสุขที่ไม่ได้มาจากการเติมเต็ม ผมเริ่มแวะมานั่งกับลุงพินบ่อยขึ้น บางวันก็แค่นั่งเงียบๆ ไม่มีบทสนทนา บางวันลุงก็จะพูดอะไรสั้นๆ แบบที่คนที่ไม่คิดจะสอนใคร วันหนึ่งผมกำลังเครียดเรื่องงาน รู้สึกเหมือนทั้งชีวิตวุ่นวายเต็มไปหมด โปรเจกต์ก็ยังไม่เสร็จ เงินเดือนก็แทบไม่พอใช้ ผมนั่งถอนหายใจข้างลุง แล้วก็เผลอบ่นออกไปว่า บางทีมันก็เหนื่อยนะลุง พยายามเติมชีวิตให้มันดีขึ้นทุกวัน แต่ก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี ลุงไม่ตอบทันที เขาแค่เอื้อมมือไปหยิบชามเปล่าใบเดิม วางไว้บนตัก แล้วพูดเบาๆว่า รู้ไหม ตอนที่ลุงเริ่มอยู่คนเดียวใหม่ๆ ลุงก็เป็นแบบเราเลย ก็พยายามหาอะไรมาเติมชีวิตให้มันไม่เหงา ซื้อต้นไม้บ้าง ดูหนัง ฟังเพลงบ้าง แต่ยิ่งเติมมันยิ่งรู้สึกว่าง เหมือนน้ำที่เทลงพื้นทราย หายไปหมดไม่เหลือสักหยด ผมหันไปมองหน้าเขา แล้วก็ถามว่า แล้วลุงทำยังไงถึงเลิกเหงา ลุงพินยิ้ม แล้วพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำจนถึงวันนี้ ลุงไม่ได้เลิกเหงาหรอก ลุงแค่เลิกพยายามเติมอะไรลงไป แล้วหันมานั่งอยู่กับความว่างในใจ เหมือนนั่งอยู่กับชามเปล่า อยู่ไปอยู่ไป แล้ววันหนึ่งก็รู้ว่า ความว่างมันไม่ได้แปลว่าขาด แต่มันคือพื้นที่ให้ใจได้พัก ผมนิ่ง รู้สึกเหมือนโดนอะไรบางอย่าง กระแทกเบาๆตรงกลางอก แล้วลุงนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันเพื่ออะไร ผมถาม เขามองไปที่โรงพยาบาล แล้วตอบเบาๆว่า ก็เผื่อวันไหน หลานจะแวะมาแล้วเห็นว่าลุงยังรออยู่ เขาพูดแค่นั้น แววตาไม่ได้เศร้า ไม่มีความคาดหวัง มีแต่ความสงบแบบที่ผมไม่เคยเข้าใจมาก่อน และวันนั้นเองที่ผมเริ่มเข้าใจว่า ชามเปล่าของลุง ไม่ใช่ภาชนะที่เอาไว้ขออะไรจากใคร แต่มันคือสัญลักษณ์ของใจที่ว่าง ว่างพอจะให้อภัย ว่างพอจะรอโดยไม่ทุกข์ และว่างพอจะยิ้มได้แม้ไม่มีอะไรเติมเข้ามาอีกเลย
คืนนั้นผมกลับบ้านไปพร้อมคำว่าชามเปล่า วนเวียนในหัว ตอนแรกมันฟังดูง่ายๆ แค่วางชามว่างๆ แต่พอได้ฟังลุงพิน ผมเริ่มรู้สึกว่า ชามเปล่าในที่นี้ อาจไม่ใช่แค่ของ แต่มันคือใจ ใจที่ไม่พยายามไปไขว่คว้า ใจที่ไม่เร่งจะเติมอะไรเข้าไปตลอดเวลา ใจที่ยอมอยู่กับความว่างโดยไม่กลัว เพราะเราน่ะโตมากับความคิดว่า ถ้าอยากมีความสุข ต้องเติมให้เต็ม เติมเงิน เติมความสำเร็จ เติมผู้คน เติมประสบการณ์ เติมไปเรื่อยๆ แต่พอเติมเยอะๆเข้านะ เรากลับกลายเป็นคนที่ไม่มีที่ว่างเหลือให้ตัวเองหายใจ เหมือนห้องที่ของเต็มไปหมดจนหายใจไม่ออก ลองคิดดูสิครับ คนที่บ้านรกเขาไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มีของ แต่ทุกข์เพราะมีมากเกินไปแล้วไม่รู้จะวางใจตรงไหน ใจก็เหมือนกัน ยิ่งเราเติมความอยาก เติมความคาดหวัง เติมความยึดมั่นเข้าไป ใจก็จะยิ่งหนัก เหมือนถือชามที่เต็มจนล้น แล้วใครจะเอาอะไรใหม่ๆ มาใส่ให้เราได้อีกล่ะ จะรักใครใหม่ก็ไม่มีที่ให้เขา จะเข้าใจใครก็ไม่มีพื้นที่ให้ฟัง จนวันหนึ่งเรากลับไปนั่งอยู่คนเดียว กับชีวิตที่เหมือนจะเต็ม แต่จริงๆ แล้วมันล้น และล้นจนใจเราเหนื่อย โดยไม่รู้ตัว ผมนึกถึงช่วงชีวิตที่ผ่านมาหลายปี ผมก็เหมือนหลายคน พยายามประสบความสำเร็จ พยายามเก่ง พยายามให้ใครยอมรับ แต่ไม่เคยเว้นพื้นที่ว่างให้ใจได้หยุด เหมือนวิ่งไม่หยุด แต่ไม่เคยถามว่าเราวิ่งไปไหน ตอนนั้นเองที่ผมเริ่มลองวางทุกอย่างไว้สักพัก ลองนั่งเฉยๆกับใจว่างๆ ที่ไม่ต้องมีเป้าหมาย ดูเหมือนเสียเวลาใช่ไหมครับ แต่แปลกมาก ยิ่งใจว่างเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกว่า ชีวิตมันมีที่ให้หายใจ ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำงานไม่สู้ แต่ผมไม่วิ่งหนีความว่างเหมือนเมื่อก่อน แล้ววันหนึ่งผมก็เข้าใจสิ่งที่ลุงพินพูดไว้ ความว่างไม่ได้แปลว่าขาด แต่มันคือพื้นที่ให้บางอย่างที่ดีงามได้เกิด เหมือนดินที่ว่างพอให้ต้นไม้ใหม่เติบโต เหมือนชามเปล่าที่พร้อมรับน้ำเย็นจากคนที่เดินผ่าน หรือเหมือนใจที่ว่างพอจะให้อภัยคนที่จากไป โดยไม่ต้องโทษใครอีกเลย หลังจากวันนั้นผมแวะมาหาลุงพินแทบทุกสัปดาห์ ไม่ใช่เพื่อถามอะไร แค่มานั่งด้วย ชามเปล่ายังอยู่ตรงนั้น ใบเดิม ไม่มีใครใส่อะไรลงไป ไม่มีใครเอาออก มันแค่อยู่เฉยๆ เงียบๆ ว่าง และมันเปลี่ยนผมทีละนิด โดยไม่ต้องพูดสักคำ ทุกวันนี้ เวลาที่ใจผมเริ่มเหนื่อย เริ่มหิว เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันขาด ผมจะนึกถึงชามเปล่าใบนั้น แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ในใจเราเต็ม หรือแค่ล้น แล้วถ้ามันล้น อย่าลืมวางบางอย่างลง เพื่อให้ใจเรากลับมาว่างอีกครั้ง และว่างพอที่จะมีความสุข โดยไม่ต้องมีอะไรมากไปกว่านี้เลย เหมือนลุงพิน กับชามเปล่าใบเดิม ที่ยังอยู่ตรงมุมเดิม และยังรอ ไม่ใช่เพื่อจะได้อะไร แต่รอเพื่อให้ใจได้วางอะไรบางอย่างลงทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าใจล้า ลองวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงในวันนี้ดู แล้วคุณจะพบว่า ความว่าง ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่มันคือจุดเริ่มต้นของใจ ที่พอ กดติดตามเพื่อเก็บแรงใจดีๆ ไว้ใช้ในวันที่ใจเริ่มล้า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ